โรงเรียนบ้านตุ๊กแก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม ปัจจุบันมีข้าราชการครูปฏิบัติหน้าที่ สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์วิไล รัตนทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตุ๊กแก
เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตสาม ผู้บริหารโรงเรียน และบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน วันนี้ดิฉัน ดรวิไลรัตนทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตุ๊กแก ขอนำเสนอคลิปวิดีโอสภาพทั่วไปของโรงเรียน ในด้านอาคารเรียน อาคารประกอบ และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
โรงเรียนบ้านตุ๊กแก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน และมีห้องเรียนพิเศษได้แก่ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จำนวน สอง ห้องเรียน ห้องสมุดที่มีความพร้อม เพื่อให้สืบหาข้อมูลและมีหนังสือที่หลากหลาย ห้องลูกเสือ สำหรับจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้องพละศึกษา มีลานกีฬาและสนามเด็กเล่นที่มีความพร้อม เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านตุ๊กแก มีสถานที่ที่มีความพร้อม มีมาตรฐานในการจัดการเรียนการสอน มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น แปลงเกษตรผักปลอดสารพิษ สวนสมุนไพรไทย ธนาคารขยะ โรงเพาะเห็ด แหล่งประมงโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ อีกมากมาย ที่พร้อมให้นักเรียนได้เรียนรู้ตลอดเวลา รูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตุ๊กแกโมเดล โรงเรียนบ้านตุ๊กแก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม มีดังนี้ T Technology การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา U Unity of Achievement เป็นหนึ่งด้านผลสัมฤทธิ์ K K Knowledge ส่งเสริมความรู้เพื่อการจัดการศึกษา K Keep Environment รักษาสิ่งแวดล้อม A Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุก E Evaluation การประเมินผล
ค่ะ จากการชมคลิปวิดีโอ สภาพโดยรวมของโรงเรียนบ้านตุ๊กแก ในด้านอาคารและสถานที่ ด้านตัวครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนของเรามีความพร้อมที่จะเปิดทำการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอโรงเรียนบ้านตุ๊กแกของเรา ขอขอบคุณค่ะ จากการชม
ตรงนะมึงเอาลงนะ ถ้าไม่เอาลงเก็บนะ อย่างตื้นๆมันมีเหรอ